สวัสดีค่ะ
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 ของเราเซฟดวงใจเทวพรหม
ใช่
ใช่
ปีนี้มาในคอนเซ็ปต์อะไรยังไงบ้างครบรอบ54ปีของช่องสาม
ค่ะ
เป็น Three Miracle ค่ะ พวกเราก็เป็นแก๊ง5สาวเทวพรหมค่ะ
อืม
ใช่
ก็โชว์เสร็จไปแล้ว เป็นโชว์ที่ดุกดิกมาก หัวใจดุกดิก
อืมอืม
ใช่
นี่ยังไงบ้างแต่ละคนตื่นเต้นกันขนาดไหนบ้างเริ่มที่ทีนี้ก่อนเลย
ตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่าปีนี้ก็เป็นอีกปีนึงที่พวกเราได้ขึ้นคอนไม่ใช่คอนเสิร์ตงานบอลช่องสามก็เป็นแบบว่าปีแบบน่ารักน่ารักสดใสแบบว่าเจนใหม่ของเรา
อืม อืม
ใช่แล้วพวกเราก็ได้โชว์กันเต็มๆไปแบบ1 2 3 3 4ท่อนฮุกเนาะก็เป็นหนึ่งเพลงที่แบบพวกเราแบบก็ซ้อมกันก่อนล่วงหน้าประมาณ2-3
ใช่
อืม
วันแล้ว
ใช่ใช่
ของยาดาเป็นยังไงบ้างของเราความรู้สึก
ของหนูคือตอนแรกเนี่ยวันซ้อมอะค่ะ คืออากาศมันจะแบบว่าไม่ได้ขนาดนี้แต่พอวันนี้แบบแดดแบบเปรี้ยงมาก
อืม
แต่พอเจอแฟนคลับทุกคนเขาแบบส่งกำลังใจมาให้เราก็รู้สึกหายเหนื่อยค่ะ แล้วก็มีแรงเต้นเลย
อืมอืม มีบ้างความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ก็ ตื่นเต้นเหมือนทุกคนค่ะ แล้วก็ค่อนข้างกดดัน เพราะว่าเพลงที่เราเต้นมันแบบเป็นเพลงที่แบบเร็วมากจริงๆเร็วมากก็สนุกสนานค่ะทำออกมาก็รู้สึกว่าให้คนดูได้สนุกกับพวกเราแล้วก็แบบ happy แล้ว
อืม อืม อืมอ่ะพี่
หนูก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากค่ะแบบตอนแรกแบบโหอากาศแบบแรงมากแต่ว่าเห็นว่าแบบแฟนๆช่องสามทุกคนนั่งรอดูโชว์พวกเราอยู่ทุกคนรวมถึงพี่ๆช่องสามทุกท่านแบบแฟนๆช่องสามน่ารักมากเห็นก็อย่างที่อาดาบอกเลยก็คือมีกำลังใจในการเต้นมากขึ้นค่ะ
อืมแดดเป็นยังไงเป็นอุปสรรคต่อพวกเราทั้งห้าคนไหมหรือว่ายังไง
จริงๆตอนแรกมันก็เป็นอุปสรรคนะ
ไม่เอาเหรอ
แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่า
ไม่ได้เตรียมกันมา
พอเหมือนเห็นทุกคนที่แบบแฟนๆที่มาหาพวกเราไม่ว่าจะเป็นคือทุกๆคนที่เป็นนักแสดงเนี่ยเราเห็นว่าเขาสู้เราก็เลยพร้อมจะสู้ไปกับทุกคนค่ะ
ใช่ เพราะว่าเอาจริงๆพวกเขาก็มารอพวกเรากันตั้งแต่แบบโหตั้งแต่บ่ายโมงเนาะซึ่งข้างนอกก็คือไม่มีโล่งไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือแบบทุกคนสู้มากพวกเราก็เลยแบบอยากจะเต้นออกมาให้ทุกคนได้มีความสุขค่ะ
อืมอ่ะแต่ละคนอยู่ใต้ชายคาช่องสามความรู้สึกเป็นยังไงครับเพราะบางคนก็คือเติบโตมาจากช่องสามเลย
ค่ะ
อ่านไล่มาจากด้านนู้นก่อนนะ
ก็จีน่าจริงๆปีนี้เป็นปีที่6ค่ะที่อยู่กับทางช่อง3มาก็เรียกได้ว่าเติบโตมาจากบ้านช่อง3 100% ค่ะ
อืม อืมความรู้สึกเป็นยังไงบ้างเหมือนช่องสามให้อะไรเราหลายๆอย่าง
ก็ ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านจริงๆค่ะที่แบบว่าให้ความเอ็นดูพวกเราทั้งหมดเลยรวมถึงจีน่าด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าจีน่าได้รับโอกาสจากทางช่อง3เนี่ยเรียกว่าแทบ 100% เลย
อืม
ก็คือเติบโตที่นี่แบบให้แบบ feel ทำมาหากินเรา
เออ
ใช่ค่ะ
อ่ะของเรา
หนูดีใจมากค่ะ คือก็เป็นปีที่2ค่ะที่อยู่ในครอบครัวช่อง3แล้วก็รู้สึกว่าการอยู่ร่วมกันในครั้งนี้คือเป็นความรู้สึกที่อบอุ่น เหมือนคนในครอบครัวจริงๆ เหมือนเราอยู่ในบ้านหลังนึงที่มีแบบพี่น้องแบบเยอะมากๆ บ้านหลังใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีใจมากๆค่ะ
อืม
ก็ของอุ้มมาอยู่มาจะ10 ปีได้แล้วค่ะเกือบแล้วแต่ก็เป็นอะไรที่รู้สึกว่าอบอุ่นแล้วก็ครอบครัวหลังนี้เป็นอะไรที่เขาแบบให้ความรักให้ทุกๆอย่างกับเราแล้วก็ขอบคุณทั้งผู้ใหญ่ทั้งแฟนๆทุกคนที่แบบติดตามพวกเราให้โอกาสพวกเราได้มายืนณจุดนี้ด้วยนะคะ
อืมอืม
ก็เหมือนกันค่ะอย่างที่ทุกคนบอกเหมือนเป็นครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งแล้วก็รู้สึกขอบคุณมากๆทั้งช่องสามแล้วก็แฟนๆช่องสามทุกคนที่แบบให้โอกาสแล้วก็ได้เติบโตแล้วก็เรียนรู้ไปกับทุกคน ค่ะส่วนหนูก็ดีใจแล้วก็อยากจะขอบคุณผู้ใหญ่ทางช่องสามทุกท่านพี่ๆทีมงานทุกคนที่ให้โอกาสพวกหนูได้มายืนอยู่ตรงนี้ได้แสดงผลงานให้แฟนๆช่องสามได้เห็นกันก็รู้สึกดีใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว
จบจากโชว์เราแต่ละคนเชียร์สีไหนเป็นพิเศษไหมเอ่ย
สีพีชอยู่แล้ว
พีชค่ะ
พีคค่ะ
สีฟ้าค่ะ
สีฟ้าเหมือนกันค่ะ
เออเออเอออ่ะเสร็จจากนี้ก็เดี๋ยวไปเป็นสแตนเชียร์ไปดูนั่งดูเชียร์กันไป
ใช่ค่ะก็เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้เราก็จะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ขึ้นไปบนสแตนไปหาพี่แฟนคลับแล้วก็ไปเชียร์การแสดงต่อๆไปแล้วก็ทีมนักฟุตบอลของพวกเรา
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ท้ายที่สุดให้ทั้ง5คนฝากผลงานหน่อยว่าแต่ละคนในปีนี้จะได้ชมอะไรยังไงกันบ้างอ่ะ
ค่ะก็สำหรับจีน่านะคะตอนนี้ละคร on air อยู่ค่ะละออจันทร์นะคะเป็นเรื่องแรกกับทางช่อง3นะคะก็วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะเวลา 20:20 ตอนนี้ on air อยู่ค่ะฝากด้วยค่ะ
ค่ะของหนูก็เรียงถัดมาเลยค่ะกับขวัญฤทัยนะคะยังไงฝากด้วย 12 เมษายนนี้นะคะเล่นน้ำกันเสร็จแล้วก็กลับมาดูละครด้วยนะคะตอนแรกค่ะ
เออ
ก็สำหรับอุ้มนะคะ ก็มีเนี่ยเรียงมาเลยค่ะ ใจพิสุทธิ์ค่ะ เป็นเรื่องที่3นะคะ ต่อจากขวัญฤทัยฝากด้วยนะคะ
ค่ะแล้วก็ของมิ้นตอนจุดอับสรค่ะ ส่วนของพีพีก็ตอนพรชีวันค่ะเป็นเรื่องที่รวมนักแสดงทุกท่านในทุกตอนมาอยู่ที่ตอนหนูก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
โอเคเรียบร้อยเรียบร้อยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
insert นิดนึง insert นิดนึงนะฮะ ตรงกลางหน่อย
ค่ะ